อินเดียตื่นตัว รถยนต์ระเบิดใกล้ป้อมแดงและรถไฟใต้ดินกรุงนิวเดลีช็อก มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายราย เมื่อเช้าวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ประเทศอินเดียตื่นตัวขึ้นจากเหตุการณ์รถยนต์ระเบิดที่น่าสังเวชใกล้ป้อมแดง เรดฟอร์ และสถานีรถไฟใต้ดินในกรุงนิวเดลี ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ชาวอินเดียตกใจและต้องการความชัดเจน ตามรายงานของ บี บี ซี บี บี ซี และ Bloomberg Bloomberg รถยนต์คันหนึ่งระเบิดเมื่อเวลาประมาณ สิบเก้า นาฬิกาของวันที่ สิบ พฤศจิกายน ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย แปด ราย และบาดเจ็บอย่างน้อย ยี่สิบ คนการระเบิดเกิดขึ้นที่ไฟแดงใกล้ป้อมแดง และสถานที่นี้เป็นจุดท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงและสำคัญทางประวัติศาสตร์ของอินเดีย นายวีรูสินทีผู้เป็นพยานในบริเวณเหตุการณ์กล่าวว่า ผมรู้สึกสะเทือนใจมากกับสิ่งที่เห็นมีศพและรถยนต์หลายคันถูกไฟคลอก และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่คนมักพลาด การสอบสวนของตำรวจอินเดียเปิดเผยว่ากำลังสอบสวนสาเหตุและความเป็นไปได้ทั้งหมด พวกเขาได้จับกุมผู้ต้องสงสัยหลายรายและเตือนภัยขั้นสูงในพื้นที่ใกล้เคียงรวมถึงนครมุมไบศูนย์การเงินของอินเดีย แต่ที่น่าสนใจคือทางการอินเดียยังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับสาเหตุของเหตุการณ์นี้ มีข้อสังเกตว่าการระเบิดเกิดขึ้นในสถานที่ที่มีความหมายทางประวัติศาสตร์และเป็นจุดสำคัญของอินเดียอาจมีสัญลักษณ์หรือเป้าหมายที่ลึกซึ้งมากกว่าที่เห็น นายอมิตชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยืนยันว่ากำลังสืบสวนเหตุการณ์นี้อย่างละเอียดพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์และจะตรวจสอบทุกทางเลือกทันที และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจทางการอินเดียกระดับการเตือนภัยขั้นสูงไปยังรัฐอุตตรประเทศซึ่งอยู่ติดกับกรุงนิวเดลีรวมถึงนครมุมไบและสนามบินทั่วประเทศการกระทำนี้อาจเป็นการตอบสนองต่อความกังวลว่าอาจมีเหตุการณ์คล้ายๆเกิดขึ้นอีกหรือมีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกัน นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีผู้นำอินเดียแสดงความเสียใจและประสานตัวกับผู้ประสบภัยขณะที่การสืบสวนยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง คุณคิดว่าสาเหตุของเหตุการณ์นี้อาจเป็นอย่างไร มีสัญลักษณ์อะไรที่ซ่อนอยู่ในสถานที่เกิดเหตุ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง